ข้อ 8 ครับ No one will no one ตัวนี้ก็คือไม่มีใครเลยนะครับไม่มีใครเลย ถือเป็นประธานครับไม่มีใครเลย ถือเป็นประธาน will ตัวนี้เป็น modal modal ต้องตามด้วย infinitive หรือ verb ช่องหนึ่ง ซึ่ง verb ช่องหนึ่งก็แปลว่าไม่เติมอะไรเลยนะครับไม่เติมอะไรเลย นะครับไม่เติมอะไรเลย Will you if แปลว่าถ้าครับ if you are rude and demanding ถ้าคุณนะครับ if ตัวนี้นะครับก็ถือเป็น conjunction ได้ด้วย ก็คือเชื่อมสองประโยคเหมือนกัน ซ้ายก็มี SV ขวาก็มี SV เหมือนกันคำว่า if ในกรณีนี้ด้านซ้ายประธานก็คือ no one verb คือ will บวก infinitive ส่วนด้านขวาครับหลัง if ก็มี you เป็นประธาน verb คือ are ซึ่งถือเป็น verb to be if you are rude นะครับ rude ตัวนี้นะครับนะ rude กับ demanding นะครับ rude ตัวนี้ก็เป็น adjective ครับ เพราะตามหลัง verb to be นะครับคือ are นะครับแปลว่าหยาบคายนะครับถ้าคุณหยาบคาย and demanding นะครับ demanding ตัวนี้ก็คือลักษณะของการที่มัน โลภโมโทสันนะครับนะอาจจะโลภโมโทสันก็ได้ นะครับโลภก็ได้ ในกรณีนี้นะครับนะเป็น adjective ทั้งคู่ ตามหลัง verb to be ก็คือ are ที่ผมเขียนลักษณะของ adjective adj แบบนี้นะครับแล้วแยกให้ดูทีละส่วนเนี่ยคือสิ่งที่พวกเราต้องรู้เพราะมันจะเป็น background เป็นพื้นฐานของการเขียน writing ต่อไป คือเราจะเขียนประโยคนี้ได้เนี่ยนะครับเราจะเอาคำมาเรียงกันให้เป็นประโยคอย่างนี้ได้ เราต้องเข้าใจพื้นฐานว่า ทำไมเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาถึงเอามาเรียงอย่างนี้ก่อน ไม่งั้นเราจะเขียนไม่ได้นั่นเอง นะครับนะต้องเข้าใจลักษณะของการวางก่อนในแต่ละตัว นะครับเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้สิ่งที่เขาเขียนมาก่อน แล้ววันหนึ่งเราก็จะเขียนได้ลักษณะนี้เหมือนกัน The one will will ตัวนี้ต้องตามด้วย infinitive หรือ modal นะครับ will like ตัวนี้คือ verb ไม่เติมอะไรเลย นั่นเองหรือ verb ช่องหนึ่งนั่นเองเพราะ A น่าจะถูก ส่วน like ก็ B เติม s ก็ C เติม ing ข้อ D เติม d dog ไม่น่าถูก เพราะหน้าที่เราในข้อนี้ก็คือจำว่า modal ตามด้วย infinitive หรือ verb ช่องหนึ่งนั่นเอง ข้อ 8 ตอบข้อ A นะครับข้อ 8 ตอบข้อ A นั่นเองนะครับ ข้อ 9 ครับ Peck was happy เป็กตัวนี้เป็นคนครับ ถือเป็นเอกพจน์อีกแล้วนะครับ เป็นคนเอกพจน์ ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ was ตัวนี้เป็น verb to be ครับ ซึ่ง verb to be เนี่ยนะครับ เวลาแปลเนี่ย ในกรณีนี้อยู่ชั้นระดับเล็กๆเนี่ยนะครับ verb to be เนี่ยเอาสองอย่างก่อน อันที่หนึ่ง นะครับ แปลว่าเป็นอยู่คือ นะครับ เป็นอยู่คือ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับก่อน หมายความว่าถ้ามีสามเหลี่ยมแล้วมี is สี่เหลี่ยม จะแปลว่าสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมเนี่ยถือว่าเท่ากัน เพราะ is แปลว่าเท่ากับ นะครับ ด้านซ้ายเป็นอะไร ด้านขวาก็เป็นอย่างนั้น นี่เขาเรียกว่า verb to be อันที่สองครับ verb to be ที่เราเจอเนี่ยตามด้วย adjective อย่างเช่นกรณีนี้ครับ Peck was happy happy ตัวนี้ถือเป็น adjective ครับ โดยปกติลงท้ายด้วย y อย่างนี้ ถือเป็น adjective แปลว่ามีความสุขนั่นเองนะครับ มีความสุข เป็กมีความสุข to see his mother ที่ได้เห็นแม่ของเขานะครับ and he ตัวนี้ก็แทนเป็กนะครับ เชื่อมด้วย and ในกรณีนี้ a นี้ and อาจจะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมประโยคก็ได้ คือมี SV 2 ชุดก็ได้ ด้านซ้ายและก็ด้านขวา and he ก็คือเป็ก แล้วก็ต้องมี verb ครับ to her จะ verb แบบไหนก็ต้องสอดคล้องกัน เพราะสองอันนี้เชื่อมด้วย and คือเหตุการณ์เกิดใน tense เดียวกัน ให้เราเช็คด้านหน้าก่อน ก่อนที่จะไปเลือกเดิม ด้านหน้ากรณีนี้ verb มันคือ was ถือเป็น verb to be ในตระกูลอดีตครับ ในตระกูลอดีต ในกรณีนี้ก็ตรงหลัง he ก็ควรจะเป็นรูปในตระกูลอดีต หรือ verb ช่องสองเหมือนกัน ข้อ A ครับ run ตัวนี้แปลว่าวิ่งนะครับ วิ่ง ไม่น่าใช่ เพราะไม่ใช่อดีตครับ runs เติม s ก็ถือว่าเป็น present tense ไม่ใช่ ran ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสครับ แล้ว is ตัวนี้ไม่ใช่ เพราะ is ถือว่าเป็น present tense ตอนนี้เราต้องการรูปของอดีต คำว่า run เนี่ยนะครับนะกริยาสามช่องของมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ run ran แล้วก็ run นะครับนะกริยาสามช่อง นี่ verb ช่องหนึ่งนี่ช่องสองแล้วก็ช่องสาม นี่คือรูปปัจจุบันนะครับ ปัจจุบัน ช่องสองคือรูปอดีต แล้วก็ช่องสามนะครับ คือรูป participle เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับนะ and he ran นั่นเองนะครับ and he ran นั่นเอง ข้อ 9 ตอบข้อ 4 นั่นเอง and he ran to her นะครับ ran to her ข้อ 10 ครับมิสเตอร์สัญญา มิสเตอร์สัญญาถือเป็นประธานครับถือเป็นประธานครับมิสเตอร์สัญญา told ตัวนี้เป็น verb ช่อง 2 ในรูปของอดีต นะครับนะมันก็คือ tell told told นั่นเอง tell told told นี่คือกริยาสามช่องของมันช่อง 1 ช่อง 2 แล้วก็ verb ช่อง 3 นี่คือรูปปัจจุบันนะครับ รูปอดีต แล้วก็รูป past participle มันจะแปลว่าบอก นะครับ Mr. สัญญา told his pupils his pupils ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมของ told นะครับกรรมของ verb ช่อง 2 ตรงนี้ก็คือ told told his pupil ก็คือนักเรียนนั่นเองนะครับนักเรียน บอกนักเรียน to อะไรสักอย่างหนึ่ง to ตัวนี้เนี่ยนะครับ told his pupil to ต้องตามด้วย infinitive หรือ verb ช่องหนึ่ง นะครับ told his pupil up the litter นะครับนะรับ up the litter ก็คือขยะนั่นเองนะครับเอาขยะให้เก็บขยะนั่นเองนะครับเก็บขยะ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกนักเรียนของเขาให้ ทำหน้าที่ pick up the litter นั่นเองเก็บขยะ นะครับ pick ตัวนี้ก็แปลว่าเก็บ กรณีนี้ต้องการ verb ช่องหนึ่งหรือ infinitive ก็คือ verb ที่ไม่เติมอะไรถูกไหมครับไม่เติมอะไร ไม่เติมอะไรเลยนะครับไม่เติมอะไรเลย ในกรณีนี้ข้อ A pick ก็โอเค ส่วนข้อ B pick เติม s ไม่ได้ข้อ C เติม ed ข้อ D เติม ing ใช้ไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับข้อ 10 ตอบข้อ A นั่นเอง pick up the litter.